ท่านผู้ชมครับ ไป ไปที่พะเยา ไปดูไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มซินตึง นี่เมาแล้ว ดูคลิปครับ ขับรถจักรยานยนต์ พุ่งเข้าไปที่ป้ายหน้าร้านแบตเตอรี่ ล้มลงมา ล้มลุกคลุกคลานอย่างที่เห็นนี่นะครับ โอ้ นี่เนาะ ดื่มมากก็ไม่ดี ดื่มน้อยๆก็บอกว่าไปเอาเป็นยานะ อันนี้เรื่องของไอ้หนุ่มเมาซิ่งนะครับ ผู้สื่อข่าวก็รายงานมาที่จังหวัดพะเยานะครับ ที่หน้าร้านขายแบตเตอรี่ เลขที่ สามเก้าสองทับสี่ ถนนพหลโยธินสายเก่า บ้านต่ำ ตำบลบ้านต่ำ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ มีคนแจ้งว่ามีรถจักรยานยนต์พุ่งเข้าชนขอบฟุตบาท แล้วก็ล้มไปนอนทับป้ายที่ร้านแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ลุกไม่ไหว นั่งนั่งนอนนอน กลิ้งไปกลิ้งมา อ่ะ ต่อมาก็พลเมืองดีแหละครับ ไปเห็นเข้าก็เลยแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า เอาตัวไปโรงพยาบาล เอาไปรักษา เอาไปสงบสติอารมณ์ อ่ะ เออ อันนี้เป็นเรื่องของคนเมาเนาะ เออ ดูคลิปนี้แล้วมันลุกไม่ไหวแล้วนะครับเนี่ย ลุกไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจริงๆนะเนี่ย อ่ะ ทางผู้สื่อข่าวก็ได้ข้อมูล แล้วก็ได้คลิปจากกล้องวงจรปิด ทางร้านได้บันทึกภาพไว้พร้อมกับ ได้ขอคลิปจากนายวิทยาสมฤทธิ์นะครับ เจ้าของร้านแบตเตอรี่เนี่ย ที่พะเยานะครับ ก็เอามาเปิดให้ดู โอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เมาขับ อย่างนี้จะมีความผิดหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ฮะ เออ หมดสติ คือไม่ได้สติแล้วนะครับ แต่มันก็ต้องผิดกฎหมายตรงที่ว่ายังขับอยู่เนี่ย เมาแล้วขับเนี่ยครับ อันนี้เหตุเกิดที่พะเยานะครับ ผู้สื่อข่าวเขารายงานมาเมื่อวานนี้ครับ